สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของครูต่ายในชัวนพงนี้ค่ะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการใช้โวาราพพู์ค่ะ okay. เคยได้ยินมานานแล้วใช่ไหมคะ mm hmm. เกี่ยวกับคำว่าการใช้โวารพพภูส์ ผู้ตายเชื่อแน่นอนว่าทุกคนที่อยู่กำลังอยู่หน้าจอตอนนี้ค่ะต้องเคยได้ยินคำว่าการใช้วหารภาพพจน์มาก่อนแน่นอนและมันมีอะไรบ้างหนึ่งอุปมาอุปลักษ์ใช่ไหมอะไรอีกอะไรอีกสัทจน์ บุคคลละวัดอาติพน์ปฏติปฏติอะไรนะปฏติภาคได้ยินมานานแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจงงแล้วก็ลืมไปแล้วด้วย เดี๋ยวนี้เราจะมาลื้อฟื้นความทรงจำในห่วงคนึงลึกๆของจิตใจกันนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการใช้อวหารภาพพจน์อย่างแรกนั่นก็คืออุปมากันดีกว่าอุปมาคืออะไรอุปมาคือการกล่าวเปรียบเทียบ เปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งว่ามีมีความเหมือนกันหรือว่ามีความคล้ายกันนั่นเอง you, so เปรียบเทียบของสิ่งของสองสิ่งว่ามีความเหมือนกันมีความคล้ายกันนั่นเอง you, so โดยโดยโดยจะต้องมีต้องมีคำเชื่อม เช่นเช่นคำว่าดุดดังคล้ายและและคำว่าเหมือนนั่นเองดุดดังคล้ายเหมือนจ้ะ ทั้งหมดนี้คือการใช้วหารภาพพจน์ประเภทอุป,ปมา uh, เช่นเช่น, uh, น,นครวูวาสนาสวยเหมือนนางฟ้า uh, uh, เป็นตัวอย่างที่โกหกหลอกลวงใ okay. like น,นที่นี้มีการเปรียบเทียบของสิ่งของสองสิง่งนั่นก็คือครวูวาสนาแล้วก็นางฟ้าค่ะ โดยใช้คำเชื่อมตรงกลางคือคำว่าเหมือนเปรียบเทียบว่าวาสนาสวยสวยเหมือนอะไรเหมือนกับนางฟ้านั่นเอง you you สิ่งนี้คือการเปรียบเทียบแบบอุปมาได้แค่เหมือนแหละแต่ก็ไม,ไม่ไม่มีวันได้เป็นอนะเนาะ จำไม่ว่าถ้าเป็นการเปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งว่ามีความเหมือนกันคล้ายกันจะเป็นอุป,ปมาสังเกตคำเชื่อมว่าดุดดังคล้ายเหมือนประเภทที่สองประเภทที่สองคือการใช้โวหารภา,าพพจน์ประเภทอุป,ปลักษณ์อันนี้ไม่เหมือนอีกต่อไปแล้ว แต่อันนี้เป็นการเปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งว่ามีความเป็นเป็นเป็น,ปนงงปะพูดง่ายๆว่ามีการเปรียบเทียบสิ่งของว่าสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งมีคำเชื่อมแค่สองคำจ้ะสองคำนั้นคือ ก็บอกอยู่ว่าว่าคือคะ่ะสองคำนั้นคือคำว่าคือแล้วก็คำว่าเป็นค่ะเช่นเช่นเธอคือลมหายใจเป็นการบอกว่าเธออ่ะ เป็นลมหายใจของฉัน,ฉนแสดงว่าสำคัญที่สุดในโลกใช่ไหมคะขาดไปตายเลยถ้าแม้นพี่เป็นนกผกโผ่บิน หากพี่เป็นนกผกผอบินถ้าพี่เป็นนกเนีย่ยพี่คงจะบินไปละคำว่าคือและเป็นเปรียบเทียบคำว่าพี่เป็นนกพี่เป็นนกอันนี้คืออุปกรณ์ ถ้าแมนพี่เป็นนกุกโผบินจะโบยบินไปรับคณิษฐานี่ตัวพี่เป็นมนุษย์สุดปัญญาจะไปมาสารพัดขัดกันดาน Reese, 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 หบอกว่าสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งนั่นคืออุป,ปกรณ์จ้ะ แล้วแล้วนางนวลน,นวลน,น่ารักไม่นวลพักเหมือนสามสงวนแก้วพี่นี้สุดนวลดังนางฟ้าหน้าใหญ่ยองแก้วพี่นี้สุดนวลดังนางฟ้าหน้าใหญ่ยองถามหน่อยถามหน่อยเป็นอุป,ปมาหรืออุป,ปราคจ๊ะ คำตอบคืออุปมาจา่ะเพราะว่าเพราะว่าคําเชื่อมของอุปลักษ์มีแค่สองคำคือคําว่าคือแล้วก็คําว่าเป็นนั่นเองค่ะแต่คําเชื่อมอุปมาคือดุดดังคล้ายเหมือนเฉกเช่นราวกับประดุดโอ้เยอะแยะ ในที่นี้คำเชื่อมือคำว่าแก้วพี่นี้สุดนวลดั่งนางฟ้าหน้าใหญ่อยองคำว่าดั่งอยู่ในประเภทของอุปมานั่นเองค่ะต่อไปต่อไปประเภทที่3มคือสัทธพจน์เขียนแบบนี้ อีกครั้งออกเสียงว่าสัตถพ์คือคือคำเรียนเสียงธรรมชาตินั่นเองจ้าแมวร้องเมียวเมียวรถไฟร้องปูนปูนรถไฟร้องไม่มีรถไฟเสียงดังปูนปูนค่ะขำตัวเอง ไก่ร้องกุ๊กกุ๊กค่ะรมพัดวิววิวเสียงขื่นดังซูๆูเสียงฮือฮือ,อ,อรือร่ำยังข่้าไปอนาจใจจนสะอื้นกลืนน้ำตาเสียงฮือฮคือ,อเสียงร้องไห้ดังฮือฮือ เขามีการแทรกเสียงของเสียงร้องไห้ไว้ในคำประพันธ์การกระทำอย่างนี้เราจะเรียกว่าสัทพจน์ค่ะห้องนี้มีใครเคยเรียนเรื่องกรอนดอกสร้อยลำพึงในป่าช้าไหมจ๊ะ่งางเงยงย่ำ คำระคังขานง่างเงงเป็นเสียงของระคังแน่นอนว่ามีการใช้สัตพจน์คือการเรียนเสียงของระคังในคำประพันธ์จ้ามาที่กลลหมดกันบ้างกลลหมดคือการแต่งคำประพันธ์ชนิดหนึ่ง นปะทนปะทนทน,ทนบุรุษซิโอนเสอไหวอานองนางเคลื่อนเลื่อนไปสบัดส,สบายวิไลตา<น>เขามีการใช้สัตพจน์เนียนเสียงของปะทนปะทนปะทนทน,ทนบุรุษซิโอนเสอไหวเนียนเสียงของอะไรการตีตีกลองจ้ะ <L un> แน่นอนว่าสัตพจน์แน่นอน จำไว้เลยว่าสัพพพ์คือการใช้คำเรียนเสียงธรรมชาติประเภทที่4ประเภทที่4ของการใช้วุหารภาพพจน์จ้าประเภทที่4นั่นก็คือบุคลาธิสถานหรือว่าบุคคล,ลวัดนั่นเอง บุคลาทิสถานหรือบุคคลวัดนั่นเองเป็นการบรรยายสัตว์สิ่งของธรรมชาติหรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้มีลักษณะาอากับกริยาอาการเหมือนกับสิ่งมีชีวิตหรือว่ามนุษย์นั่นเองจ้า อมิงไม้ทายทักมาชักชวนโอมิงไม้ทายทักมาชักชวนดอกไม้ทักทายจ้ะเป็นไปได้ไหมอ่ะดอกไม้มีชีวิตปะทักทายได้ปะ ถ้าทักทายไม่ได้กวีกําลังทําให้สิ่งที่ไม่มีชีวิตมีอากัเกิียอาการเหมือนมนุษย์ก็คือการทักทายแน่นอนค่ะมันคือบุคคลวัดค่ะดอกไม้เต้นระบําบนยอดหญ้าสายลมกระซิบว่ารักนะเป็นที่สุด ทำได้ไหมอ่ะพระอาทิตยแสงจันทร์ส่องแสงไม่เคยหยุดฝากดอกไม้พูดว่ารักรักจากใจสิ่งเหล่านี้ไม่มีเป็นไปนไม่ได้ถ้ามันพูดคุูวิ่งหนีคุกกลัวคะ่ะผีหลอก การที่กวีทําให้สิ่งที่ไม่มีชีชวิตโต๊ะเก้าอี้สัตว์สิ่งของธรรมชาติต้นไม้ดอกไม้มีอากับกริยาอาการเหมือนกับคนแน่นอนค่ะมันคือบุคคลวัตซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุคคลาทิ่สถานประเภทต่อไปประเภทต่อไปอาติพจน์จ้า ติพตจะไม่ง่ายว่ามันคือการกล่าวที่เกินความเป็นจริงอติพจน์คือการกล่าวเกินจริงเวอร์กว่าความเป็นจริงจ้าฉันคิดถึงเธอจนออกฉันจะแปลกอยู่แล้ว ไหนลองอกแตกให้ดูสิคุณครูร้องห้าจนน้ำตาท่วมบ้านการประปาต้องการตัวคุณไปเพิ่มน้ำประปาให้กับการประปานครหลวงเป็นอย่างมากค่ะอ้ยร้อนจนตับจะแตกอยู่แล้วตับในที่นี้นีคือตับอันนี้นะ สิๆๆ่งเหล่านี้คือการใช้อาจติพดคือการกล่าวเกินความเป็นจริงอะไรที่พูดว่ากับความเป็นจริงโอ้ยฉันเนี่ยนะเห็นเขาเนี่ยนะเอ่อวิ่งเร็วเร็วะไรเดียว เร็วกว่าสายลมอีกตัวเธอเบาเหมือนปุยนุ่นเลยเดินไปลอยไปลอยถึงดาวคานแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการกล่าวเกินความเปจริงมันคือความเวอร์ค่ะท่าเวอร์มันคืออติพนจน์จ้ะ ขอเดชะพระพุทธคุณช่วยแม้นมอดม้วยกลับชาติวาสนาอายุยืนเหมือนเท่าเสาศิลาอยู่ผู้ฟ้าดินได้ดังใจปองสุทนทรผู้ไม่ขออะไรมากค่ะสุทนทรผู้แต่งไว้ในนิราชภูเขาทองว่าขอให้ตัวเองเนี่ยมีอายุยืนเท่ากับหมื่นเท่าของเสาหินก็พอ ขอ้มยมากจาก้ะเหมือนเท่าเสาหินกว่าเสาหินจะหต้นจะกร่อนเนี่ยมันใช้เวลานานมากแล้วสึนทานผู้ขอแค่อายุยืนเหมื่นเท่าของเสาหินก็พอจ้ะอันนี้ก็คือการขอแบบอติพจน์คือขอแบบเวอร์เกินไปมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถมีอายุยืนยาวได้กับเท่าเสาหิน1ต้นแน่นอน เมื่อสักครู่ครูพูดถึงคำว่าร้อนจนตับแตกให้ความรู้เพิ่มเติมประดับความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะคําว่าตับแตกในที่นี้เนี่ยไม่ใช่หมายถึงตับของคนนะแต่เมื่อกี้ครูพูดในในเชิงว่าร้อนจนตับในอวัยไวะเนี่ยมันแตกออกมาเลยมันร้อนจากข้างในอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดความหมายที่มาจริงๆแล้วของร้อนจนตับแตกเนี่ยมันหมายถึง ตับที่เป็นหลังคาหลังคาจากนั่นเองนะคะหลังคาจากนักเรียนเคยเห็นบ้านที่เขาทําหลังคาด้วยด้วยใบจากไหมที่เอาใบ,ใบจากมามาสานสาน,สาน,ส,านสานกันแล้วมาทําเป็นหลังคาค่ะคือลักษณะนา,นามของการเรียกหลังคาที่ทาจากใบจากเนี่ยเราจะเรียกว่าตับนะคะก็คือตับจากนั่นเองการที่อากาศร้อนมากๆเนี่ยจะทําให้ตับของจากเนี่ยมันแตกออกจากกันเราก็เลยพูดว่าร้อนจนตับแตกนั่นเอง ต่อไปต่อไป like การใช้วหารภาพโพชนิดปะติภาคอย่างที่6แล้วเราออกเสียงว่าปะติภาค like สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วปะติภาค ปิภาคคืออะไรปฏิภาคเป็นการใช้คำที่มีความหมายตรงข้ามกันหรือขัดแย้งกันมาใช้ในคำประพันธ์นั่นเองตรงข้ามกันนะจ๊ะขัดแย้งกันนะจ๊ะปฏิภาคจ้ะถึงมีเพื่อนเหมือนพี่ไม่มีเพื่อน ถึงมีเพื่อนเหมือนพี่ไม่มีเพื่อน oh, like อค่าำประพันธ์ข้างต้นนะคะปรากฏคำว่ามีเพื่อนไม่มีเพื่อนซึ่งถือว่ามีการใช้คำที่มีความตรงข้ามกันขัดแย้งกันนะคะเราจะเรียกว่าปฏิภาค น้ำพึ่งขมค่ะมันเป็นชื่อละครเรื่องหนึ่งอะแน่นอนค่ะขันเยียงกันแน่นอน oh, การใช้คำปฏิภาคคือคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน น้ำตาลขมเหมือนน้ำผึ้งขมเลยอ่ะไฟเย็นจ้ะตรงข้ามกันไปหมดเลยทั้งหมดนี้คือปฏิภาคจ้ะสรุปนะคะการใช้วหารภามพจน์ที่พูดถึงในวันนี้มีอุป,ปมา การกล่าวเปรียบเทียบของของสองสิ่งว่ามีความเหมือนกันคล้ายกันสังเกตที่คําเชื่อมคําว่าดุดดังคล้ายเหมือนเฉกเช่นราวจำไหมว่าผู้วาสนาสวยเหมือนนางฟ้าคืออุปมาจ้ะอุปลักษณ์จ้ะอุปลักษณ์อย่างที่สอง เป็นการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งสังเกตคำเชื่อมมีสองคำาืือคำว่าคือแล้วก็เป็นเธอคือลมหายใจจ้ะ <the> อย่างที่สามคือสัตทพจน์ค่ะเป็นการใช้คำเรียนเสียงธรรมชาติ <the> อย่างที่สคือมุคลาทิสถานหรือว่าบุคคลวัจจ์ เป็นการบรรยายสัตว์สิ่งของธรรมชาติหรือสิ่งไม่มีชีวิตให้มีอากับกริยาอาการเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าคนนั่นเองค่ะอย่างที่5ก็คืออาติพจน์คือการกล่าวเกินความเปจริงเวอร์จ้าสุดท้ายสุดท้ายคืออย่างที่องปฏิภาคจ้า ปฏิภาณคือการใช้คำที่มีความหมายตรงข้ามกันการใช้คำที่มีความหมายตรงข้ามกันหรือขัดแย้งกันมาใช้ในคําประพันธ์จ้าจบแล้วจบแล้วสำหรับการใช้วูหานประเภทภาพพจน์ ทั้งหประเภทไม่ว่าจะเป็นอุปมาอุปร,รักษ์สัตรพจน์บุคคลวัตหรืออธิพจน์หรือปฏิภาคนะคะจบไปแล้วหกอย่างนะคะเดี๋ยวชั่วโมองหน้าเราจะมาพูดถึงการใช้คําที่แสดงจินตภาพกันบ้างนะคะเวลาหมดหมดเวลาแล้ววันนี้ครูตายต,ายต้องไปก่อนนะคะหลักแล้วก็คิดถึงนักเรียนทุกคนเสมอเจอกันใหม่ในชั่วโมองหน้าจ้า